สวัสดีครับ วันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย ครับท่านผู้ชมทุกวันพุธ เราก็จะอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ อ่ะวันนี้มีควายงามมีสายโยงๆยาวๆ150 อัพ มาหลายตัวนะครับ ข้อมูลเบอร์โทรนายฮ้อยทุกคนมีอยู่ใต้คลิปนะครับ คลิกคำว่าเพิ่มเติม ดูไม่เป็นให้ลูกให้หลานดูให้นะครับอ่ะมาดูตัวแรกกันเลย เป็นควายของพี่เปรม นี่ เป็นลูกชายนะครับ ลูกชายเหินฟ้าภูเขียว อายุจะเข้า2 ปีนะครับ นี่ ความสูงก็ประมาณ140 ต้นๆนะครับ เป็นควายงามนะครับ เหินฟ้าภูเขียวนะครับ ลูกชาย นี่ อายุจะเข้า2 ปีแล้ว ความสูงก็140 ต้นๆนะครับ ตอนนี้เปิดไว้ 35,000 ให้ต่อรองนะครับ 35,000เป็นสายพัฒนาแล้วนะครับ ยังรอเลยนะครับไม่ผอมนะ ไปดูท้าย นี่ครับท้ายโคนหางใหญ่ครับนี่ใหญ่มาก โคนหางใหญ่ไข่เสมอ ผิวดี ยืนดียืดดีนะครับนี่ ใช้ได้อยู่ ไม่ผอมนะครับอ้วน ควายของพี่เปรมเปิดไว้ 35,000สนใจก็โทรมานะครับ อายุเข้า2 ปี เป็นลูกชายของเหินฟ้าภูเขียว นี่ครับ ใช้ได้อยู่นะครับ ให้ดูยาวๆหน่อยนิดนึงให้ดูด้านข้างด้วย เป็นยังไงครับ นี่แข้งขาใช้ได้เลยเอา รอ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เท่าไหร่นะครับรออยู่ 35,000 เป็นควายของพี่เปรมครับผมอายุเข้า2 ปีเป็นลูกชายเหินฟ้าภูเขียว140 ต้นๆนะ140 อัพนั่นแหละอัพต้นๆนะครับสนใจก็โทรสอบถามต่อรองกับพี่เปรมครับผม อ่ะไปดูชุดต่อไป จะพาไปดูควายยักษ์ควายใหญ่ เป็นควายของเสียบิวอ่ะ เดินเลย <laughs> มีอยู่สองแม่ครับท่านผู้ชม อ่ะลองเดียวก็จะเดินไป อยู่ไกลหน่อยอ่ะมาดูแม่นี้ก่อน นี่ครับ แม่นี้ เป็นลูกสาวนะครับ แม่นี้ก็สูงก็ประมาณเกือบ150แหละครับ ตีไว้147บวกลบนะ147บวกลบ แต่เพื่อนบอกว่า150นะแต่ลองเดียวจะลดลงมาให้3เซนไม่ให้มันผิดพลาด นะครับ ก็แต่150นะครับพร้อมกับลูกสาว มาดูลูกสาว นี่เลยครับ ลูกสาว ลูกสาวลูกสาว ลูกสาวกำลัง สวยๆเลยนะครับนะ เพื่อนบอกว่าเป็นลูกเพชรสยามไม่รู้ว่าจริงไม่จริงอะไรไงท่านผู้ชมก็ดูหน้าตาเอา เหมือนอยู่นะ นี่ อายุก็ประมาณ อยู่ที่ประมาณ3เดือนนี่แหละนะดูจากเขาแล้ว 3-4 เดือนไม่เกินนี้นะครับนี่ บอกว่าเป็นลูกสาวเพชรสยามควายของเสียบิว นะครับพร้อมกับแม่147เป็นราคาเปิดราคาร้องเปิดไว้ 65,000 ตอนนี้ 65,000 ต่อรองได้นะครับ เป็นราคาเปิดนะครับเปิดไว้ให้ต่อรองนะครับ ถ้าอยากได้จริงๆก็โทรสอบถามต่อรองกับน้องบิวนะครับเจ้าของตลาดแห่งนี้แหละนี่ ใหญ่อ่าง ลูกสาวเพชรสยาม คอตันๆเลยนะครับนี่ ท้ายดี นี่เทียบกับแม่นะครับอายุแค่3 เดือนนี่แหละ ประมาณนี้แหละนะไม่เกินนี้หรอก ครับ พร้อมกับแม่โยงๆกับ150แต่ลองเดี่ยวตีไว้ให้147นะครับ เจ้าของบอกว่า150นะครับ นี่ ถ้าลูกก็ประมาณลูก4ในท้องแหละลูก4ลูก5มีอายุหน่อยแล้วแต่ว่าก็ให้ลูกดีครับเอ้า 65,000ครับควายน้องบิว ไปดูอีกแม่หนึ่งครับ ตัวนี้ลูกผู้ ความสูงก็ใกล้เคียงกันครับสองแม่นี้นะครับแต่ตัวนี้จะอ่างกว่า ตัวนี้จะอ่างกว่าครับนี่ลึกกว่าอ่างกว่า ประมาณ147 48เหมือนกัน นะครับ เจ้าของบอกว่า150ลองเดียวจะตีไว้ให้147นะครับ นี่ แม่เขาแต่ตัวนี้อ่างนะครับอ่างลึก อาจจะสั้นกว่านิดนึง แต่ว่าเขาอ่างกว่าครับนี่ แต่ตัวนี้ก็อายุน้อยกว่าลูกก็ประมาณลูก3ในท้องส่วนตัวเมื่อกี้ลูก4ลูก5แล้ว พร้อมกับลูกชาย นี่ครับลูกชาย สูงโย่งเลย ขอบคุณครับ ได้ของฟรีอีกละ <laughs> ขอบคุณมากๆครับของพ่อหวานแม่นาเหมือนเดิมนะครับไม่ได้โฆษณาเบอร์ดี้นะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆครับเอา พร้อมกับลูกชาย ลูกชายนี่เป็นลูกชายใคร ลูกชายใครผสมกับใครมา สายไหน อ๋อหลานเบิ้มเอา ไปดูอันนี้เป็นสายเบิ้มนะครับ เบิ้มพันล้านก็ตายไปแล้วนะพ่อพันธุ์นี่เป็นสายเบิ้ม นี่ครับนี่ สายเบิ้มพันล้าน นะครับ เพราะว่าพ่อพันธุ์เขาเป็นลูกเบิ้มพันล้านนะครับลูกชาย นี่ก็อายุประมาณ9 เดือนนะครับ ความสูงก็120ต้นๆ นะครับ120ต้นๆกับแม่เกือบ150นี่ครับราคาเดียวกันครับเปิดไว้65,000เป็นคอของเซบิลมีอยู่2แม่นะ แม่ลูกเมียกับแม่ลูกผู้นะครับสนใจตัวไหน ก็สอบถามต่อรองเอาครับเอานี่2แม่อ่างๆใหญ่ๆนะครับเกือบ150เจ้าของบอกว่า150ลองเดี๋ยวตีไว้ให้ประมาณ117 18ครับผม คู่ละ65,000นะครับคมละครับ สนใจก็โทรสอบถามต่อรองกับเสี่ยบิวครับผม อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวไปดูชุดอื่นกันเอาครับดูสายพัฒนาแล้วมาดูสายเนื้อหน่อย ชุดนี้เป็นควายของคุณตานิพนธ์นะครับมาเป็นสายเนื้อ ควายเผือกนะ อายุปีกว่าๆนี่ครับความสูงก็ประมาณเกือบ120นี่แหละตัวผู้นะ 8,500 ตัวนี้ 8,500 เอาสายเผือก ผู้น้อย เอาไปจับสัตว์สูงก็ยังไม่ถึง120หรอก แต่ว่าอายุปีกว่าๆเพราะว่าเขายาวแล้วนี่ ดูเขาครับ อ่ะเป็นควายของคุณตานิพนธ์นะครับ สูงยังไม่ถึง120แต่ว่าอายุปีกว่าแล้วนะสายเผือก เปิดไว้ 8,500 ตอนนี้ อ่ะไปดูอีกชุดหนึ่ง รุ่นจิ๋วร้องหาแม่นะ2 ตัว นี่ครับ อาจจะพร้อมหน่อย นี่ตัวแรก แล้วก็ตัวที่สอง ขายเป็นคู่คู่ละ 9,000 <laughs> อันนี้ตัวผู้ ตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ตัวเมีย อ้าวผู้เมีย 9,000 คู่หนึ่งนะครับตัวนี้น้อยนี่ท่านผู้ชมนี่ ดูก่อนตัวผู้จริงไหมผู้จริง ตัวนี้ตัวผู้ อายุประมาณ7 เดือนนี่แหละ กับตัวนี้ตัวเมีย ตัวเมียนี่สูงกว่านิดนึง อันนี้ก็7 เดือนเหมือนกันนี่แหละ แต่คู่นี้เปิดไว้ 9,000 ครับ เป็นควายของคุณตานิพนธ์ ขายเป็นคู่ไปเลย นะผู้เมีย เอา 9,000 นะครับชุดนี้เล็กๆเนี่ย รุ่นจิ๋ว เอาขยับมาอีกนี่ก็ขายเป็นคู่เหมือนกัน ดูตัวนี้ก่อนน่าจะเป็นตัวเมียเอาตัวเมียสองทีเนี้ย ตัวนี้ก็ตัวเมีย แล้วก็ตัวนี้ก็ตัวเมีย คู่ละ 9,000 เหมือนกัน มันอาจจะพร้อมหน่อย นะ อายุอันนี้ประมาณ9 เดือน 10 เดือนแล้วแต่มันสายผอม สายแคะนะครับ สูงไม่ถึง120กับตัวนี้ ตัวนี้ดีหน่อยดีหน่อยนะอันนี้มัน8 เดือนเหมือนกัน เอาคู่นี้นะ 9,000 เหมือนกัน นะครับ ตัวเมียทั้งสองคู่นี้ นี่ครับ นี่ตัวนี้สวยอยู่เอาคู่นี้ก็ได้นะคู่นี้สวยกว่า 9,000 ครับ โอเคครับ แล้วก็มีคู่แม่ลูก
16,500
16,000นะครับ
16,500
16,500แม่ลูก
แต่แม่มันเด้ แม่มัน
อันนี้ของคุณตานิพนธ์เหมือนกันดูก่อนลูกตัวผู้ตัวเมีย ลูกตัวผู้ ตอนนี้ลูกตัวผู้นะครับ 16,500 คมแม่ลูกนะครับ ลูกก็อายุประมาณ 6-7 เดือนนี่แหละ แม่ก็เป็นแม่แรกลูกแรกอยู่นะครับสูงก็ประมาณ ยัง แต่150นี่แหละ130นี่แหละนะครับ อาจจะยังไม่ถึงหรอกนะครับ ประมาณ126 25 26ครับสายแค่สายแค่สายเตี้ย 16,500 ครับคู่นี้คมแม่ลูกลูกตัวผู้ครับเป็นควายของคุณตานิพนธ์ครับเอ้า ชอบชุดไหนเอาชุดนั้นนะครับชุดนี้ก็ 9,000 นะ ชุดนี้ก็ 9,000 นะครับ ตัวนี้เผือกตัวเดียวนี้ก็ 8,500 หรือจะเอาโคมแม่ลูกเมื่อกี้ 16,500 ครับชุดนี้สายเผือกเหมือนกันสายย่อท่านผู้ชม นี่ครับ ดูก่อนเป็นตัวผู้ตัวเมีย เอาตัวผู้สายย่อสายย่อเผือกสายย่อ <laughs> สูงก็ประมาณเมตรกว่าๆนี่แหละเมตรนิดๆนะ 8,500 เอาใครอยากได้สายย่อ เอาไปจับสัตว์ เอาไปเลี้ยงน่ารักน่ารักเป็นควายของพิธาตสูงเปื่อย อันนี้ 8,500 ครับ ควายเผือกเตี้ยน้อยนะครับ มันไม่แค่ 100% หรอกแต่ว่ามันไม่โตหรอกดูแล้วนะครับ อายุมันก็ปีกว่าๆแล้วนะครับสูงแค่เมตรนะ เมตรนิดๆนะ เอาสนใจก็โทรสอบถามต่อรองกับพี่ธาตุนะครับตัวนี้ สายแค่เผือกแค่น้อยนะ ไม่แค่ 100% นะครับ ขามันยังยาวๆอยู่แต่ว่ามันไม่สูงแล้วแหละ นะตัวละ 8,500 ครับผม อายุปีกว่าๆสูงประมาณเมตรนะเมตรต้นๆไม่ถึงเมตร5 เซนหรอกประมาณเมตร2-3 เซนนี่แหละ เอาโอเคครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวเมีย สูงโยกยาวหน่อยนะครับหางสวย สูงก็ประมาณ ได้เลยแล้วเลย120แล้วตัวนี้นะครับ ประมาณ122ตัวเมียนะครับอายุก็ปีกว่าเหมือนกัน ตัวนี้เปิดไว้ 18,000 ครับ 18,000เป็นเผือกนะครับแต่ตัวนี้สวย ไม่แคะนะครับเพราะว่าเลยไปแล้ว120อัพเลย ประมาณ122 23แล้วนี่ อันนี้สายไม่แคะนะครับไม่แคะเผือก ควายของพิธาตสงเปลือยเหมือนกัน 18,000 ตอนนี้ ตอนนี้สวยอยู่ สนใจก็โทรสอบถามต่อรองกับพิธาตสงเปลือยนะครับ มีเผือกอยู่2ตัวผู้กับเมียครับ 8,500 ข้างละข้างหลังส่วนตัวนี้ 18,000 เอา สนใจโทรนะครับ พี่ธาตุสงเปลือยครับผม เอาครับตัวผู้ ชุดนี้ตัวผู้นะ เอาไปคุมฝูง สูงโย่งดีอยู่ ประมาณ143 44 45ไม่เกิน145ตัวผู้นะครับอายุ3 ปีแล้วแหละ ควายของพ่อหวานแม่นาเปิดไว้ 30,000 ถ้วน ตัวผู้นะครับ นี่ สูงประมาณ145อายุ3 ปี 30,000 ถ้วนครับ เป็นตัวผู้นะครับ มันอาจจะติดสายต่างมานิดหนึ่งมันก็เลยดำๆตอนนี้นะ โอ้ตีเป็นเนื้อก็ได้เลยเนี่ย 30,000 ถ้วน สนใจก็โทรสอบถามต่อรองกับพ่อหวานแม่นานะครับนี่หน้าตาเขา มันมีสายต่างหน่อยนิดนึง ผิวค้ำๆเข้มๆนะ ใช้ได้อยู่ 30,000 ถ้วนครับตัวนี้ สูงก็ประมาณ145ได้อยู่ ครับควายของพ่อหวานแม่นาครับผม สนใจก็โทรเอานะครับโทรสอบถามต่อรองเอาได้ครับลดได้ครับ โอเคครับเอาครับชุดนี้เป็นควายของพี่เสก มีอยู่2แม่ตอนนี้ชุดนี้ ตัวละ 22,000 ครับสูงประมาณ130นี่แหละท่านผู้ชมตัวเมีย อายุก็ประมาณลูก3ในท้อง ลูก3ลูก4ตอนนี้ลูก4ตอนนี้ลูก4ในท้องถ้ามี 22,500 สูง130ต้นๆครับเป็นควายของพี่เสก ตัวนี้นะครับสวยอยู่นะสวยอยู่หน้าตาเขาสวยอยู่ เขาอาจจะไม่สูงเยอะนะครับ 22,500 นะครับตัวนี้ อายุก็ประมาณลูก1 2 3ไม่เกินลูก4นะครับ แล้วก็ตีไว้ลูก4แหละลูก4ในท้อง อีกตัวหนึ่งราคาเดียวกัน แต่ตอนนี้อายุน้อยกว่าแต่ยาวนะครับยาวกว่า 22,500 เหมือนกันนะครับตัวนี้ 22,500 ครับ ตอนนี้ก็ประมาณลูกตัวที่3ในท้อง ครับ อ่อนกว่าตัวนั้น นะ ส่วนตัวนั้นลูก4ในท้องตอนนี้ลูก3ในท้องครับ1 2เอ๊ะน่าจะไม่ถึง3นะน่าจะเป็นลูก2นะครับลูก2ลูก2ดูจากเขาแล้วนะครับ เขามีลูกแรกไปแล้วถ้าในท้องก็จะเป็นลูก2แค่นั้นนะครับตัวนี้เอาสดกว่า เอาตัวไหนก็ได้ราคาเดียวกันตัวละ 22,500 ครับเป็นควายของพิเศษครับผม อ่ะไปดูอีก สายแก่สายแก่ พี่เสกเมเท่านี่เท่าไหร่ 32,000เอา มีอีกโคมหนึ่ง นี่สายเขามาดูครับเขาวงพระจันทร์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่เลย อายุไม่ต้องถามหาดูจากเขาเอา <laughs> ท่านผู้ชมไม่ต้องถามหาอายุนะ <laughs> นั่นแหละลูก7ลูก8นั่นแหละ ครับเอา กับลูกไม่ลูกสาวลูกชายเนี่ยมองไม่เห็นซะด้วย ลูกชายมั้งครับนะน่าจะเป็นลูกชายเดี๋ยวดูก่อน ลูกแม่ลูกผู้ อ๋อลูกผู้ เดี๋ยวโอ้เห็นหำแล้ว <laughs> เห็นหำน้อยแล้วลูกคู่อันนี้ 32,000 สายอนุรักษ์นี่ แม่ก็สูงประมาณ135บวกลบ อายุไม่ต้องพูดถึงดูจากเขาเอา <laughs> ประมาณนั้นนะลูก7ลูก8นั่นแหละ เผลอๆเยอะกว่านั้นอีกนะครับ นี่ แต่ก็ยังมีลูกอยู่นะอ่างด้วยนะ นี่อ่างดีลูกผู้นี่หน้าตา โอ้จิ้มลิ้มเลยนะให้ลูกดีนะเนี่ย นะ โอเคครับ 32,000 ชุดนี้คมไม่ลูกลูกผู้ครับ สนใจก็โทรสอบถามต่อรองกับพี่เสกนะครับ แล้วก็มีอีก ตัวหนึ่งอันนี้ 45,000 ตัวนี้ 45,000 ตัวผู้พ่อพันธุ์ ของพี่เสกเหมือนกัน นะ สนใจก็โทรสอบถามต่อรองเอาอันนี้ก็อายุแล้ว 4-5 ปีแล้ว สูงก็ประมาณ140 45โดยประมาณ อายุก็หลายปีแล้วนะครับ4 ปีแล้วนะ4 ปี 5 ปีแล้วครับเอ้า มีอยู่หลายตัวนะครับของพี่เสกสนใจก็โทรสอบถามต่อรองกับพี่เสกครับตัวสุดท้ายนี่ 45,000 พ่อพันธุ์ใหญ่เขา อายุ5 ปีแล้วแหละ ครับสูงก็ประมาณ145นี่แหละครับ เอ้าโอเคครับผม ครบถ้วนของพี่เสก เอาครับชุดนี้ควายของตาเดือน แม่เดียวๆลูก ยังสวยเลยแยกออกไปแล้วนะครับเพิ่งลูกแรกอยู่ ถ้ามีในท้องก็จะเป็นลูกตัวที่สอง เป็นควายลูกแรก สดๆอยู่ครับ สูงประมาณ130ต้นๆ 25,000นะครับ 25,000 ลูกเขาแยกไปแล้วนะครับลูกแยกไปแล้วเหลือแต่ตัวเขานี่แหละ เขาบอกว่าให้ลูกดี ลองเดี๋ยวไม่ทันเห็นลูกนะครับ เอา 25,000ครับ ยาวดี สูง130ต้นๆนะครับอาจจะไม่สูงเยอะแต่มันยาวอ่ะ นะ ถ้ามีในท้องก็เป็นลูกตัวที่สองนี่แหละนะลูกแรกเขาขายไปแล้วครับ เป็นควายของตาเดือน ดูหน้าตามัน เอายาวดีครับยาวดี25,000ครับ อ่ะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวผู้อันนี้ก็25,000เหมือนกัน ครับ อันนี้ก็อายุ3 ปีแล้วนะครับ นี่ สูงก็ประมาณ135นะ135ประมาณโดยประมาณนะครับ30ต้นๆนั่นแหละไม่เกิน135 25,000ราคาเดียวกันครับชอบผู้เอาผู้ชอบตัวเมียเอาตัวเมียครับผม เป็นควายของตาเดือน อ่ะโอเคครับมีอยู่2ตัวตาเดือนนะ เหลืออยู่2ตัวนอกนั้นขายไปหมดแล้วครับผม เอาครับชุดนี้เป็นควายของพี่เท่า สวยๆเลยท่านผู้ชมนะ ลองเดี๋ยวเชียร์มากๆเลยคู่นี้เอาดูตัวแรกก่อน ขายเป็นคู่ไปเลย นี่ครับตัวเมียด้วย สีสวยนะ สูงก็เกือบ120อะครับ ขาดไปนิดๆกับตัวนี้นะ ตัวเมีย2ตัวเลย นะครับ อ่ะ ตัวละ 7,500 หรือว่า 15,000นะครับที่จะขายนะ โอ้น่าซื้อมากเลยท่านผู้ชมเอา เป็นควายของพี่เท่า นะครับ คู่ละ 15,000 ตัวละ 7,500 มันตกไปตัวละ 7,500 ครับ ตัวเมีย อายุก็ประมาณ 8-9 เดือนนะครับ สูงก็แต่120นี่สีออกดอกเราสวยเลย เอาลุ้นลุ้นลุ้นเชียร์เลย รีบโทรมานะครับนี่ 7,500เอาประมาณนี้นะครับ นี่ไม่ได้ผอมมากนะ กำลังดีกำลังดีไปเลี้ยงให้อ้วนเลยเนี่ยแป๊บเดียวอ้วนเนี่ย2 อาทิตย์ก็อ้วนแล้วนะครับเนี่ย เอาพร้อมกับตัวนี้ นะครับตัวนี้ ตัวเมียเหมือนกันสูงก็เท่ากันอายุแต่อายุปีกว่าตัวนี้ 7,500เหมือนกันครับมีอยู่2ตัว ครับควายของพี่เท่าครับเอาเป็นคู่ไปเลยคู่ละ 15,000ครับผม อ่ะโอเคครับ สนใจก็โทรสอบถามต่อรองกับพี่เท่านะครับ คู่นี้ ท่านผู้ชมมาถึงช่วงท้ายของรายการตลาดนัดโคกระบืออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ใครมีควายก็เอามาขาย อยากซื้อก็มาซื้อนะครับตลาดแห่งนี้นะเยอะนะครับวัวควายเยอะ แต่ละวันก็50อัพ นะครับ ประมาณ50กว่าตัวโดยประมาณนะครับ ควายดีๆก็มีนะ140 50ก็มีนะครับนี่เท่าที่เห็นอยู่นี่นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมลองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ